กอบดมดี ก็มีกระเตอร์มาต้องมาตึงกรีดและตึงเตเลยนี่เตเลยนี่ นี่แมงวันอย่างต้มเลย แล้วพี่นาข้าวไม่ตุ้งมีลม
มีลมนั่นแหละ
นี่ตุ้งมีลมนี่นี่ นี่ลมนี่ลมไม่ออกเลยนี่นี่ตึงพินนี่พี่ นี่ตึงกันนี่ พี่ได้นี่
ถึงมันคนจับเลย
เลยเอาเลยครับ
แล้ววันผลิตมันเกี่ยววันดีที่มาเองวันดีที่มา
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเลยวันผลิตด้วยครับ
นี่เลยนะครับนี่เลยนี่ นี่เลยนี่ โต โตเลยนี่ อืม
บูดเลยท่านเลย
ไอ้ยา ไอ้ยาพี่เอ้ย
เม่น
นี่มันใกล้หนาวเลย
เนี่ยผมไปเจ๊บ้านเด็กเลยเนี่ยผมบอกว่าบ้านเด็กเลย
เอาไปให้ผู้ว่าเลยผู้ว่าว่าไม่ไม่หนาว
ครับแกว่าไม่หนาว
ยกให้แกแกจวน
มันใกล้หนาวเลยนี่
ไปให้แกแกจวนให้แกไม่ได้
วันนี้ว่า วันนี้ว่า เผื่อเผื่อความหอยลึกใจของอบตลำพีเอ็นผมมาเผื่อข้าวข้าวมันเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ข้าวข้าวมันมีกลิ่นครับมีกลิ่นบูดเน่าซึ่งส่งส่งกลิ่นค่อนข้างเหม็นนะครับ
เยอะไหมครับที่ที่ที่อบตลำพีเนี่ยครับ
ตามที่ทราบนะครับมีอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดถุงที่ที่ชาวบ้านเอามาส่งนะครับที่เอามาคืน ไอ้ส่วนที่เหลือก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีมีมากน้อยขนาดไหน
ชาวบ้านชาวบ้านเททิ้งได้เยอะ
บางครั้งมือ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะเอาไปทิ้งได้เยอะนะครับเนื่องจากมันมันมันรับประทานไม่ได้ เป็นครับ เป็น
แมงวันก็หมดเกี่ยวเลยมันมันวันหมดเกี่ยวอายผีดังจิ๊บ
ได้เป็นวันกันได้เป็นวัน
ก็มีรับมาจากปภ หรือหน่วยงาน อะไรก็ไม่มั่นใจนะครับแต่จริงๆมันมาจากปภนะครับ ก็ก็บรรจุมาให้เรียบร้อยชาวบ้านไม่สามารถที่จะ ทางอบตเองก็ไม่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 ได้บรรจุเองนะครับเนื่องจากว่าต้องส่งมาโดยเฉพาะ จากปภนะครับก็เลยไม่มั่นใจว่า เป็นของเสียหรือของดีอย่างไรนะครับ
แต่ว่านี่มาให้อบตเองก็ต้อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผม
อ๋อตอมเนี่ยตึงมิ้นติดมือ ตั้งบนโต๊ะก่อนก็ได้ครับ
ตั้งเลยเอาตั้งตั้งเวะเลย อ่านั่น
ตั้งตรงนี้ตั้งแบบนี้ในความ
แต่ว่าอบตเต็งมันตองประตายนี่เลย มิ้นติดมือเลย
มิ้นติดมือ โอ้บางนี้ขึ้นลาด้วย นั่นขึ้นลาด้วยอ่ะชีขึ้นลา
ชีที่ที่ที่ลา
วันที่วันที่อยู่ไหนแล้วครับ
นู่นฟังนู่น
เลวันที่
ขึ้นมา อ่า
ฟังนู่นแล้ว
หนังจริงฝนจ้างมานี่
นี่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 
นี่นี่นี่วันที่มะรบกวนชี้วันที่สักทีก่อนแล้ว อันนี้สิบเดือนหกปีห้าหก
ไอ้นี่บ้านไม่เลือกเลยนี่นี่
ตึง
อีเน่าวัน
ครับ
จ้า เอามาอยู่บ้านเอามีด แกแกจ้าจ้าครับ
นี่โดตะกลิกที่กันโดนชุดนี่เป็นก้อนโดดีกว่าเออนั่นเป็นก้อนเลยออกในโน่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนั้น
เอาเอาดับหนังสือพิมพ์มาปูได้ไหม
ได้ได้เลย
ผมผมผมย้ำไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยว
ว่าว่าว่ามันไม่จริง
เออว่า
คนสมัยคิดนี่
น่าแน่ต้องช่วยชาวบ้านเลยเลย
โอ้น้ำแป๊บๆเลย